สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับผมช่องบ่าว ฮุ่งเฮิ่ม บันเทิงศิลป์นะครับผม มื้อนี้ถือโอกาสพาพี่น้องมาทัวร์นะครับผม บูธครัวคุณต๋อยนะครับผม มื้อนี้มีคนมามากหน้าหลายตานะครับผมพี่น้อง มื้อนี้สิมีเมนูอิหยังเป็นตากินแหน่ให้พี่น้องมารับชมได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเมนูแรกครับผม ฮาชิมากิ ฟังแต่ชื่อก็เป็นตากินแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็แวะมาซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่อันนี้ก็เป็นตาแซ่บครับพี่น้องครับ ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ นี่ครับพี่น้องปลาหมึกทอดตัวละ100เป็นตาแซ่บครับ ปลาหมึกทาโกะก็เป็นตาแซ่บคือกันครับพี่น้องครับ อันนี้สิเป็นถั่วนะครับ บักถั่วแต่ละชนิดนะครับผม ของหวานก็มีครับพี่น้องครับ โอ้ สีสันเป็นตากินแท้น้อ สิได้ซื้อกลับไปอยู่ อันนี้สิเป็นขนมจีนน้ำยากุ้งถุงละ100แล้วก็มีขนมจีนน้ำยาทะเล120นะครับผมพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบูธอาหารทะเล มีปลาหมึก มีแมงดานะครับผม มีกุ้งแล้วก็แซลมอนนะครับผม อันนี้สิเป็นข้าวเหนียวบักม่วงนะครับผม โอ้ เบิ่งแล้วเป็นตาแซ่บ มีข้าวมูนสามสีครับผมพี่น้อง บัดนี้ก็สิเป็นไอ้หมูหันนะครับ หมูกรอบหันนะครับ ผู้ใดสนอกสนใจก็แวะมาซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเป็นปลาหมึกนะครับ โอ้ ปลาหมึกมีหลายแบบหลายชนิดครับผมพี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้ แล้วก็อันนี้สิเป็นกุ้งลวกนะครับ กุ้งนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็สิเป็นกุ้งแช่น้ำปลานะครับ อันนี้ก็สิเป็นลูกตาลเชื่อมนะครับผม ของหวานอีกแบบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวขากลับสิแวะซื้อเมือนะครับผม อันนี้สิเป็นปูแกะ มีกล่องหลายรูปแบบนะครับผม เป็นแบบถุงก็มีเด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเป็นสายไหม สายไหมจากอยุธยานะครับผม ร้านต่อไปก็สิเป็นหนังหมู หรือหมูยอนะครับ มีให้เลือกนะครับผมพี่น้อง กระเพาะปลาก็มีนะครับ ผู้ใดสนใจก็แวะมาซื้อมาซิมได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่นปิ้งหมกอิหยังน้อ ห่อใบตองอย่างดีนะครับผม อันนี้สิเป็นขาหมูกรอบนะครับผม เบิ่งแล้วก็เป็นตาแซ่บ ผู้ใดสนใจก็แวะมาซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็สิเป็นโรตี โรตีซาซักนะครับผม เบิ่งกรรมวิธีแล้วก็ กรรมวิธีแล้ว โอ๊ย เว้าผิดก็เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเบิ่งการโยนครับ เนี่ย ว่าน่ะ เอาอีกจักเทื่อดู เบิ่งพี่น้อง ว่าน่ะ คันเหี่ยถูกกระทะนี่น้ำมันฟงเข้าตานี่ การฮาเกิดขึ้นเลยเดะนี่ หลังจากที่เพิ่นเอาใส่กระทะเรียบร้อยนะครับผม หน้าตาก็สิได้ประมาณนี้นะครับผม พี่น้องครับผม บัดนี้เพิ่นสิจัดจาน จัดจานแล้วก็สิได้หน้าตาสวยหรูนะครับผม เป็นตาแซ่บครับ อันนี้ก็สิเป็นโซนหมูยอวัชริสานะครับผม อีกฝั่งนี้ก็สิเป็นหมูยอเวียดนามนะครับผม ผู้ใดสนใจก็แวะมาซื้อได้เด้อ สรุปก็คือว่าสิซื้อหลายอย่างได้แค่ส่ำนี้ครับผม ส่ำนี้ก็หมดแปะ
ก็
เกือบ500นะครับผมได้
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้ง
แล้วก็
แช่น้ำปลานะครับผม
กุ้ง
กุ้งนึ่ง
อบนะครับ
แล้วก็เกี๊ยวกุ้งนะครับผม
ประมาณนี้
เบิ่งเสร็จแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลก์กดติดตามกด Subscribe กดระฆัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมบ่าว ฮุ่งเฮิ่ม บันเทิงศิลป์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ